หงส์วางแผนล่วงหน้า เควนซามีดีลกลับบ้านแล้ว เจเรล เควนซา อดีตกองหลังลิเวอร์พูลที่ย้ายไป BayerLeverkusen ด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์ในปี 2025 มีเงื่อนไขสำคัญที่แฟนหงส์อาจยังไม่รู้ คือข้อตกลงซื้อกลับและสัญญาล่วงหน้า ที่เปิดทางให้เขากลับแอนฟิลด์ในอนาคต รายละเอียดเงื่อนไขซื้อกลับอัปเดต 2026 ค่าซื้อกลับ 60 ล้านยูโร ประมาณ 52.3 ล้านปอนด์ เริ่มใช้ได้ 1 กรกฎาคม 2027 สถานะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวและค่าเหนื่อยไว้แล้ว อายุปัจจุบัน 23 ปี สัญญากับเลเวอร์คูเซนหมดปี 2030 หากลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอ 60 ล้านยูโร เลเวอร์คูเซนจำเป็นต้องยอมรับทันที โดยโครงสร้างดีลถูกวางไว้ล่วงหน้าแล้ว Shadow Contract คืออะไร ตอนย้ายออกจากลิเวอร์พูล เควนซาได้ตกลงสัญญาที่จะใช้ในอนาคต หากมีการใช้เงื่อนไขซื้อกลับในปี 2027 รายละเอียดสัญญาไม่ได้ถูกเปิดเผย แต่คาดว่าเป็นดีลระยะยาวพร้อมค่าเหนื่อยที่สูงขึ้นจากเดิม ข้อตกลงแบบนี้สะท้อนว่าลิเวอร์พูลยังเชื่อมั่นในเด็กปั้นของตัวเอง และตัวนักเตะเองก็เปิดทางกลับสโมสรในอนาคต ทำไมลิเวอร์พูลยังอยากได้เควนซากลับ ลิเวอร์พูลกำลังสร้างแนวรับยุคใหม่ด้วยนักเตะดาวรุ่งอย่างโจวานี่ เลโอนีและเจเรมี แชคเก็ต ขณะเดียวกัน นักเตะตัวหลักหลายคนกำลังเข้าใกล้ช่วงท้ายสัญญา เช่น อิบราฮิมา โกนาเต้ 2026 แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน 2026 เฟอร์จิล ฟานได 2027 ฟานไดจะอายุ 35 ปีในปี 2027 ทำให้เควนซาอาจกลายเป็นตัวแทนที่พร้อมใช้งานทันที อีกประเด็นสำคัญคือลิเวอร์พูลมีผู้เล่นโฮมโกรนไม่มาก การดึงเด็กอะคาเดมี่ที่อยู่กับสโมสรตั้งแต่อายุ 5 ขวบกลับมา จึงมีความหมายต่อโครงสร้างทีม ลิเวอร์พูลจะใช้เงื่อนไขนี้จริงไหม ยังไม่มีการยืนยันว่าลิเวอร์พูลจะซื้อกลับแน่นอน แม้สโมสรจะเคยใส่เงื่อนไขแบบเดียวกันกับนักเตะหลายรายในอดีต แต่สถานการณ์ของเควนซาแตกต่างออกไป เพราะเขามีบทบาทสำคัญในฤดูกาลแรกของอาร์เน่ สล็อต และตอนนี้กำลังพัฒนาฝีเท้ากับทีมระดับท็อปของเยอรมนี เควนซาเคยพูดถึงการกลับลิเวอร์พูลว่าอย่างไร หลังย้ายไปเลเวอร์คูเซนเขาโพสต์ว่าลิเวอร์พูลจะอยู่ในหัวใจผมเสมอ นี่ไม่ใช่แค่สโมสร แต่มันคือครอบครัว นี่คือการบอกลาแค่ตอนนี้เท่านั้น Once a Red, always a Red เขายังอธิบายว่า การย้ายออกไปคือเพื่อโอกาสลงเล่นมากขึ้น เพราะต้องแข่งขันกับฟานไดและโกนาเต้ สรุปสั้นสำหรับแฟนหงส์ลิเวอร์พูลมีแผนดึงเควนซากลับตั้งแต่ตอนขาย ค่าซื้อกลับล็อกไว้ที่ 60 ล้านยูโร สัญญาส่วนตัวถูกตกลงล่วงหน้าแล้ว อาจเป็นตัวแทนระยะยาวของแนวรับในยุคถัดไป
สนใจสนับสนุนสินค้าช่องได้ตามลิ้งก์เครื่องโกนขนน้องชายไข่กลูมิ่งเสื้อยืดคอกลม ยืดเปล่า แมสกันฝุ่น KN94 ขอบพระคุณครับ